In audio.
สวัสดีครับพี่แพน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไงฮะ
ก็เป็นไงบ้างครับ
ได้ได้ได้มาเล่นแล้วนะครับ
โอเค
ขอบคุณที่ที่ส่งส่งมาให้ลอง
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะส่งมานานกว่านี้หน่อยนะ
อ้าวโทษที
เออให้ให้ลองสั้นเลย
ไม่ไม่อยากได้แบบ ไม่อยากได้แบบประมาณว่าแบบ
เนี่ย
feel เล่นวันหนึ่งเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ แบบสั้นๆใช่ปะ
ใช่
เออก็
คือเครื่องเนี้ยก็นั่นแหละ vivo X สองร้อย Pro รุ่นท็อปสุดเลยนะ
อืม
สีก็ได้เป็นสีแบบ อย่างเงี้ย ก็เท่อยู่นะ แต่ว่าถ้าใส่เคสอะมันจะผมว่ามันก็จะดูเขาเรียกว่าอะไรอะใช้งานง่ายขึ้นนะ แบบ ดูปกติอะ <laughs> ดูไม่ได้เป็นลายแบบโคตรลายอะแต่คือที่ไปลองมาประทับใจเรื่องกล้องมาก คือต้องบอกว่าผมมาเคยใช้ เอ็กซ์ ร้อย มา เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ ร้อย Pro เนี่ยแหละ แล้วก็พอได้มาจับ เอ็กซ์ สองร้อย Pro อ่ะ ก็คือโหกล้องมันพัฒนาไปอีกอะตอนนั้นน่ะก็คือคิดว่าแบบมันดีแล้วนะ คือแบบมันถ่ายคนสวย ถ่ายอาหารสวย ถ่ายวิวสวยใช่ปะแต่ว่าเหมือนครั้งเนี้ยเซ็นเซอร์อัปเกรดขึ้นไปอีก ถ้าจะให้เทียบอะอาจจะใกล้ๆกับ เอ็กซ์ ร้อย Ultra เรารู้สึกว่ากล้องอันเนี้ยทำมันดีมาก แล้วก็เซ็นเซอร์ทุกอันน่ะเหมือนกับเขาไม่ได้ทิ้งเลนส์ไหนเลยอะคือมือถือบางแบรนด์หรือว่าบางรุ่นน่ะเขาอาจจะเน้นกล้องหลักใช่ปะแต่ว่ากล้อง Ultra Wide หรือกล้อง tele อะมันก็ไม่ได้คุณภาพสูงที่เราจะคิดว่าใช้ได้อะแต่ว่าใน เอ็กซ์ สองร้อย Pro คือแบบคือว้าวมากพอเอาไปถ่ายเล่นแล้วแบบโหแบบคุณภาพมันแบบได้ขนาดนี้เลยเหรอวะคือแบบตอนกดถ่ายอ่ะมันก็คือแบบเป็นภาพที่เราเห็นจากกล้องจากเซ็นเซอร์เลยใช่ปะแต่พอกดมาอีกอะมันก็เหมือนมี เอ ไอ ที่คอยช่วยให้มันแบบดีขึ้นคมขึ้นธรรมชาติขึ้นแล้วมันไม่ได้ดูโป๊ะอะแต่เราถอด beauty effect ออกนะคือถ้าเกิดใครชอบก็ใส่ได้แต่ว่าเราถอดแล้วว่ามันมันเรียวกว่าแล้วก็แบบดีอะแล้วมันมี preset ที่เป็นเหมือนกับ ถ่ายเป็น street photo อันนี้ก็ก็ดูดีไม่ได้เล่นเยอะคือมันเวลาวันเดียวนะเรา
เราก็
อืม
ก็เราก็เน้นกล้องกล้องตัวปกติเป็นหลักเนี่ยแหละ เฮ้ยถ่ายสนุกมาก สวิปลองแล้วเป็นไงบ้างอยากรู้อยากรู้ฝั่งสวิป
อ่ะ ก็ เคยลองแค่ตัว เอ็กซ์ ร้อย Pro มาเหมือนกันไม่เคยลองตัว เอ็กซ์ ร้อย Ultra แต่ก็ คือถ้าเทียบแค่
เออ
Pro ตัวเหมือนว่าตัว เอ็กซ์ ร้อย Pro กับตัว เอ็กซ์ สองร้อย Pro อ่ะมันมันก็ก็
เออ
big leap นะเพราะว่ามันใส่ตัวตัวเลนส์แต่
ใช่
ตอนแรกอ่ะ กลัวอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาลดเซ็นเซอร์หลักตัวที่มันเป็นตัวห้าสิบล้านตัว Y ตัวเซ็นเซอร์หลักอะ มาเป็นเอ่อไม่ใช่เซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วเหมือนกับตอน
เออ
เอ็กซ์ ร้อย Pro แล้วเขาไปใช้ตัว
ใช่
Lightyear แปดหนึ่งแปด
ไอเทีย
ใช่ใช่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะมันแตกต่างจากเดิมขนาดนั้นสำหรับตัวเลนส์วายแต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าด้วยความที่แบบไปเล่นตัว
เออ เออเออ
Periscope ใหม่เยอะไปหรือเปล่าก็เลยแบบไม่ได้สังเกตแต่เท่าที่ลองอะภาพวายตัวตัวเลนส์หลักเฉยๆก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะ แต่ตัว Periscope อะแม่งเจ๋งจริงคือติดใช้มากตัวไอเลนส์ตัวเลนส์
เออ เนอะ
tele ใหม่อะเออโคตรดีเลย
เนอะ เออ
Tele มันดีมากแล้วแบบขนาดซูมสิบเท่าอ่ะที่มันรู้สึกมันจะไม่ได้ optical เนอะแต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วแบบเฮ้ย คุณภาพนี่
เจ๋ง
ใช้งานแบบ
อัพได้นะใช้งานได้นะ ไม่ใช่แบบไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เออแบบ ว้าวอันนี้ว้าวอันนี้ว้าวมาก
ดีจริงตัว telescope กลายเป็นว่าแบบ
เออ แต่ว่าอืม
อย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ test นะจริงๆต้องบอกว่าพอไปอ่านสเปคอะ ตัวนี้มีดีหลายด้านมากมันในราคาแบบ สองถึงสามหมื่น ในรุ่น Pro นะถ้ารุ่น
สองร้อย
ก็จะราคาลงมากว่านี้ราคาจีนรอราคาไทยแต่แบบหน้าจอแบบ refresh rate แบบหนึ่งร้อยยี่สิบมี พี ดับเบิลยู เอ็ม แบบเฮิร์ตซ์สูงมากๆความสว่าง สี่พันห้าร้อย nit ชาร์จไว จอแบบแข็งแรงกว่าเดิมอะไรเงี้ยถามว่าได้ test ไหมไม่ได้ test มากแต่ feeling การจับเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเครื่องมันแข็งแรงเครื่องมันดีแล้วจอแบบมันลื่นตามากแล้วที่ชอบมากๆคือ โอ เอส ของมันไม่เหมือนของไทยของไทยใช้อะไร Color โอ เอส ป่ะ
มาของไทยใช้ Funtouch
อันนี้เป็น Origin โอ เอส
อ่ะของไทยใช้ Funtouch อันนี้เป็น Origin โอ เอส
ลื่นกว่านะ
จริงส่วนตัวชอบ
มันลื่นกว่าบรรทัดนะ
ส่วนตัวชอบ Origin มากได้โปรด vivo ไทยครับเอา
ใช่ไหม <laughs> เอา Origin มาเถอะแล้วเปลี่ยนภาษาพอ
อยากใช้ Origin ใช่เพราะว่าตัว
เออ
Origin โอ เอส อะใช้เหมือนว่าตัวที่ได้ลองมันเป็นตัวจีนเนาะมันก็มีภาษาไทยให้มันก็มันแค่ไม่มีตัวจี
อืม มีให้
เอ็ม เอส อย่างเดียว ที่แตกต่าง
อ๋อ
อ่าไม่
แต่ว่ามันเปิดมันเปิดได้ปะ
เปิดได้เปิดได้แต่ต้องลงเองไงมันไม่ได้มาจาก
Google Service อ่ะ เออ
ROM ที่แบบมาจากเครื่อง
ไม่อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ก็ถือว่าประทับใจมาก เครื่องนี้แบบถ้าเกิดใครเป็นสายถ่ายรูปนี่นี่น่าน่าไปลอง ไปลองก่อนถ้ามันเข้าไทยอ่ะเออลองลองแล้วลองถ่ายดูผมว่า คุณจะชอบมันแบบมากๆเพราะมันไม่ปลอมไม่โป๊ะ ธรรมชาติแล้วก็หวังผลในการใช้งานได้จริงๆคือแบบถ้าจะเอาไปแทนแบบกล้อง street กล้อง mirrorless อ่ะ อันนี้ดีนะ
จริงถ้าคุณแบบชอบถ่ายรูปแบบถ่ายคนถ่ายแฟนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ่ายแล้วลงโซเชียลอ่ะโอ้โหโคตรแบบ
อืม เออ เออ ใช่เลย
จบอะจบได้เลยถ่ายแล้วจบได้เลย
เออ จริง
แถมใน Origin แถมในเวอร์ชัน Origin ROM อะมันมีแบบพวกแต่งน่งแต่งหน้าอะไรอยู่ในแอปเสร็จสรรพอะคือแบบคุณไม่ต้องโยนไปเหมยตูเออคุณแบบถ่ายปุ๊บคุณแต่งหน้าอะไรแบบใส่อันนั้นอะคือเสร็จ
จริง เออถ้าจะใส่ก็ใส่ไปเลย ถูก เออ
พร้อม Export พร้อมลง
แต่ที่คาดหวังอะก็คือเราตอนนี้เราเราลุ้นอยู่ว่าไทยจะเอาเข้ากี่รุ่นกี่สี
ใช่
เนอะ
เราว่าโปรอ่ะเอาเข้าธรรมดาก็เอาเข้ามินิหรือแบบสีที่คนอาจจะอยากได้ไม่รู้จะมีไหมราคาจะเป็นยังไงไม่น่าหนีจากตรงนี้มากเราว่าบวกลบ ห้าพัน ก็น่าต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
ตัว ตัวมินิโคตรน่ารักเลย
เนอะ
แล้วก็แบบ
แต่ตัวมินิมัน
ด้วย
คือผมอะแอบเซ็งอย่างที่ว่า เอ็กซ์ สองร้อย Pro กับ เอ็กซ์ สองร้อย Pro Mini อะมันควรจะไม่ต่างกันยกเว้นขนาดถูกปะ
แต่มินิมันดันตัด
อ่าจริงจริง
ฟีเจอร์กล้องบางอย่างที่แบบโหถ้าใส่มาก็คือซื้อแล้วอะตัดออกไปก็เซ็งๆนิดนึง
ใช่ใช่ แต่ก็ก็ยังดีที่ตัดออกไม่เยอะเนาะด้วยความที่มันชื่อ Pro Mini เนาะมันไม่ได้ชื่อแบบ
เออ
เอ็กซ์ สองร้อย mini อย่างเดียว
ก็ยังมีความเป็นโปรอยู่เออ
แค่ยังมีความเป็น Pro อยู่ แต่ก็ถือว่าดีในแบบในช่วงที่ไม่ค่อยมีคนทำแบบมือถือจอเล็กที่แบบเออสเปคเรือธงเท่าไหร่
ประมาณนั้น อืม ก็จริง ก็จริง
ก็มาดูว่าเขาจะทำรุ่นเดียวหรือว่าจะทำ <laughs> จะทำต่อๆไปอีก
มันเคยมีค่ายอื่นทำแล้วมันก็เลิกทำไปแล้วอย่างเช่น
ประมาณนั้น
iPhone
จริงพอยอดไม่ดีทำทำอยู่สัก
ใช่ใช่
สองปีได้มั้งประมาณสักสอง
สองปีแล้วก็เลิก
ใช่ใช่สองรุ่น
อืม
อืม
อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งคืนให้นะครับ
ขอบคุณครับ ส่งคืนจริงนะ
จริงจริงจริงไม่ไม่ไม่ขโมยนะไม่ขโมย
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตอนแรกของเพื่อนรีวิวนะครับ อยู่กับพี่แพนนะครับไหนลองฝากช่องทางของตัวเองไว้สักหน่อยครับ
ก็ช่องมาจากช่อง Prepan นะครับก็ติดตามได้ในทุกช่องทาง search คำว่า Prepan ยกเว้น TikTok จะเป็น pre underscore pan แค่นั้นเองครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวรับเครื่องคืน
ครับเดี๋ยวส่งให้นะ
อ่าบ๊ายบายครับสวัสดีผม
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายครับ ครับ ไว้เจอกันครับผม ก็สำหรับตอนหน้านะครับสำหรับเพื่อนรีวิวนะครับ จะเป็นใครเดี๋ยวก็มาติดตามดูนะครับ ว่าจะรีวิวอะไรแล้วก็รีวิวโดยใคร ขอบคุณครับ